จากเมื่อกี้ผมจะได้อ่ะผมไดมอนด์เฮดเหลือ3คนอ่ะฮิโรชิเข้ามาทีหลังอ่ะ ก็ มาขัดทันทีเลยไอ้คำว่าตัดแต้มอ่ะกูเข้าใจนะตัดแต้มก็คือมันต้องเล่นทั้งหมดถูกไหมเพื่อน ต้องฆ่าให้หมดแต่อันนี้คือมันเจาะจงเป็นพันธมิตรกันเลยเว้ย
เอ้ยหลายนาที
เข้าใจแต่ว่ามันเสียผลประโยชน์ตรงนี้ไงเพื่อนกูมัน ไม่รู้อ่ะ
นั่นแหละแล้วมึงลองคิดดูในมุมกูไหนกว่าจะเช็คกว่าจะเล่นต่อ
เฮ้ยมันเช็คได้เลยแล้วมึงพิจารณาได้เลยมึงลองดูได้เลย คือเมื่อกี้คือทางไดมอนด์เฮดกับฮิโรชิอ่ะคือตอนแรกอ่ะผมชวนเขาเข้าไปเล่นผมเข้าไปเล่นกับไดมอนด์เฮด2แก๊งถูกไหม
ครับ
แต่ทีเนี้ยพอเล่นกับไดมอนด์เฮดเสร็จปุ๊บมีฮิโรชิมาแต่ว่ายังไม่ได้ลงเข้ามา แต่ทีเนี้ยกับการที่แบบว่าผม fight กับไดมอนด์เฮดเสร็จปุ๊บฮิโรชิเข้ามาเล่นปกติตอนแรกผมก็คิดว่าปกตินะเล่น3แก๊งแต่ว่าไม่ใช่ เพราะว่ามีการแบบว่า เหมือนเป็นพันธมิตรกันนะครับ
อ๋อมีพันธมิตรกันใช่ไหม
ก็คือ
มีคลิปไหม
มีครับใน YouTube ผม stream อยู่ลองกลับไปย้อนดูได้เลย
แป๊บนึงนะเดี๋ยว ขอเรียก
คือถ้าเขาจะมาตัดในกรณีเขาจะมาตัด เงินแดงพวกผมอ่ะเขาต้องฆ่าทั้งสองแก๊งถูกไหมแต่อันนี้เลือกที่จะแบบว่า เหมือนเจาะจงแบบว่า
ปล่อยให้
ปล่อยให้ใช่
โดยที่ไม่กันนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้เงินก็บอกอะไรนะสวย
มันเป็นการแบบว่าพันธมิตรแบบเจาะจง
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเราจะตีหนึ่งแก๊งเราควรที่จะ
ตีทั้งหมด ใช่มัน
ไม่ก็ให้มันไม่เจาะจงแบบว่าให้มันดู
อันนี้มันใช่ใช่มันเจาะจงเกินไปครับ
นะเดี๋ยวขอเรียก
ไม่ใช่ว่าตีทั้งหมดคือฮิโรชิงัดอยู่ก็ไม่ไปขัดไม่ไปแล้ว
ไม่ขัดเลยไม่ขัดเลยคือขัดพวกเรา
แล้วพอฮิโรชิได้เขาพูดว่าสวยด้วย
สวยไม่รู้กันอันนี้
พี่ต๊อดรีเกมแป๊บพี่ต๊อด
ถ้าไดมอนด์เฮดบอกว่าจะมาตัดเงินพวกผม ตัดได้แต่ว่ามึงก็ต้องฆ่าฮิโรชิด้วยดิเพราะว่าตอนนั้นผมเหลือแค่2คนแล้วอะ แล้วเขาก็มาไล่ปิด2คนกับไอ้ของพวกผมอะแล้วก็ไปให้ ฮิโรชิงัดอะมันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เลยนะแต่เล่นมา
เข้าใจคือเจตนาเราจะสื่อว่าต่อให้เจตนาอยากตัดแต่ว่าการกระทำคือควรที่
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้บ่งชัดขนาดนั้น
มันควรที่ต้องเอาทั้งหมดอะครับมันไม่ใช่ว่าจะเอาแค่พวกผมคนเดียวแต่ว่าทีมเดียว
อย่าง ใช่อย่างนั้นอ่ะผมไปอยู่กับโค้ชหรือก็สเต็ปโหดอ่ะแค่แบบว่าให้สเต็ปโหดงั้นผมแค่ไปฆ่าอย่างเงี้ยมันก็ได้ดิอันนี้เขาเรียกว่าการตัดหรือว่าเรียกว่าพันธมิตรอ่ะ
มันพันธมิตรแล้วพี่นะ
เขาทำมาให้เล่นนะ
ใช่
ขอเรียก
ทำตัวทุเรศไอ้เหี้ยมึงแบบ
ยังไงถ้ามันมีคนงัดอยู่มันก็ต้องไปขัดอยู่แล้วถ้าถึงจะสั่ง
ถ้ามันจะเอาจริงๆต้องขัด
สั่งเอา SMD จริงๆอ่ะสมมติสั่งเอา SMD แล้วถ้าฮิโรชิงัดอยู่แต่อันนี้ไม่ไปขัดฮิโรชิ
เชไม่ได้นะ
เข้าใจ get ภาพแล้วตอนนี้
จากเมื่อกี้ผมจะได้อ่ะผมไดมอนด์เฮดเหลือ3คนอ่ะฮิโรชิเข้ามาทีหลังอ่ะ ก็ มาขัดทันทีเลย มาขัดผมก็คิดว่าเล่นกันเพราะว่าเข้าใจได้เพราะฮิโรชิเข้ามาปุ๊บก็เล่นเลย แต่ทีนี้ไม่ใช่ดิเพราะทีนี้พอผม fight กับฮิโรชิต่อไดมอนด์เฮดเหลือ3คน4คน กลับมารีกันใหม่ฮิโรชิไม่ได้แทบจะแบบรู้กันอ่ะมันรู้กันอ่ะ
หนูเข้าใจแล้วแป๊บนึงนะครับ
ลองย้อนดูก็ได้ครับแบบการกระทำมันชัดเจนอยู่
ให้หยุดการขายก่อนได้ไหมครับ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่ต้อง fail บอกให้เขาหยุดการขายก่อนได้ไหม มันคือตามจริงมันรูปเกมมันเปลี่ยนไปเลยอะครับ อย่างนั้นอะ
เซ็งจริงนะเจออย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่ารูปเมื่อกี้มันหลายหลายบาทด้วยเพราะมันมีแค่สองแก๊งตอนแรกผมก็แต่มันเฮดอะ
ที่เราจะได้อยู่แล้วนะ
มัน17 ล้าน
ใช่มันทุเรศ
เมื่อกี้17 ล้านอะ
ใช่เมื่อกี้เราจะได้อยู่แล้วอ่ะเมื่อกี้มันจะตายหมดแล้วอ่ะสีขาวอ่ะ
มันมีเหตุการณ์นี้ด้วยก็คือ
ลองย้อนดู stream
เขาจะหมดแล้วอะแต่ว่าฮิโรชิมากันเนี่ยคือมากันให้อะผมจะปิด Diamond Head แต่ฮิโรชิมากัน
แป๊บนึงนะคะเสียไม่ได้เข้าใจละแป๊บนึงขอ
อ่า
ใช่เมื่อกี้เฮียวิ่งต่อยตายเป็น100ตัวเลยเมื่อกี้เนี่ยมดอ่ะต่อยมดอ่ะ
ไอมากันน่ะเราไม่รู้หรอกเพราะว่ามันมาเล่นกับเราถูกไหมแต่ไอที่เจาะจงคือตอนที่งัด แล้วตอนที่งัดน่ะมันแปลกๆเว้ยอ๋อ
แป๊บนึงนะ
DMH ซื้อแล้ว
หนูเรียกมาให้แล้วแป๊บนึงนะ
ทุเรศไอ้เหี้ย
เมกามอลคือตัวไหนวะพี่
ซื้อแล้วเดี๋ยวมัน
เออมาซื้อแลนด์ไหนวะข้างล่างพี่ข้างล่าง
ทำตัวไอ้เหี้ยทุเรศ
แลนด์ม่วงไอเทาเทาม่วงม่วงๆอะครับ
ที่เดิมปะ
ใช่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 
ได้ยินปะ
เออเพื่อน
เออนั่นแหละไม่หมายถึงว่าต่อไปเนี่ยคือคนที่ซื้อไปแล้วก็เล่นไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ดิไอเข้าใจไอ้ตรงนั้น แต่ว่ามันเกินไปอ่ะแบบเมื่อกี้ลองไปย้อนดูได้เลย แล้วก็พองัดเสร็จอ่ะกูคิดว่ากูก็ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าได้ยินแบบว่าแบบสวยสวยสวยไอ้คำว่าตัดแต้มอ่ะกูเข้าใจนะตัดแต้มก็คือมันต้องเล่นทั้งหมดถูกไหมเพื่อน ต้องฆ่าให้หมดแต่อันนี้คือมันเจาะจงเป็นพันธมิตรกันเลยเว้ยเหมือนแบบคุยกันมาแล้วอ่ะซึ่งในคนที่เล่นกันมันไม่มีใครทำกันอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปคุยกันหลังจบอะแต่หลังจากเนี้ยคือมันเล่นไม่ได้แล้วไง
แต่เมื่อกี้กูมันไม่ใช่เว้ยมันควรจะได้เว้ยคือมันเหลือ3 คนอ่ะฮิโรชิมันก็เพิ่งเข้ามาอ่ะโอเค
พี่กิตอยู่ไหนพี่กิต
เข้ามาก็คือเข้ามานัวพวกกูเลยอ่ะโอเคกูก็เล่นปกติเพราะอะไรมันให้มันเหลืออยู่3-4 คนมันเสียดายเงินไงตรงนั้นอ่ะ
เข้าใจกูเข้าใจ
พอฮิโรชิไล่ตีพวกกูเสร็จปุ๊บ
ณตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรที่ชี้แจงว่ามันพันธมิตรกันอะนอกจาก
มี
หลังจบก็ถึงบอกไงว่าต้องหลังจบเพราะว่าถ้าเช็คตอนเนี้ยมันก็จะ cooldown ไปหลายชั่วโมงเลยเอ้ยหลายนาที
เข้าใจแต่ว่ามันเสียผลประโยชน์ตรงนี้ไงเพื่อนกูมันไม่รู้อ่ะ
นั่นแหละแล้วมึงลองคิดดูในมุมกูไหนกว่าจะเช็คกว่าจะเล่นต่อ
เฮ้ยมันเช็คได้เลยแล้วมึงพิจารณาได้เลยมึงลองดูได้เลยเพราะว่าคนมีไอ้ใครมี overlay บ้างนอกจากพี่ไอ้ตรงนั้นอ่ะอ่านเห็นหลายๆมุมไง
ผมก็มี
ผมก็มีพี่
เขาตอนจบเขาพูดว่ายังไง
มันก็บอกว่าสวยฮิโรชิงัดได้แล้วดัมมันเฮก็บอกว่าสวยไงพี่
อืม
เอาแบบนี้ไหมพี่เดี๋ยวตอนเนี้ยหนูกับพี่ต้าแล้วก็คนอื่นช่วยกันดูตอนนี้เลย แล้วก็ถ้ามันเป็นยังไงก็ตัดสินเลยอย่างนี้ได้ไหม
มันไม่ได้ครับ เพราะว่าคือจะพูดยังไงอะมัน
ซึ่งมันเดินต่อไม่ได้ไง
เข้าใจอยู่พี่เพราะว่าถ้าพิจารณามันจะ cooldown นาน
ใช่
จะ cooldown นานมันจะชะงัก
ทำไมมันต้องเกิดแบบกับพวกผมตลอดเลยผมไม่เข้าใจอ่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวกูไงมึง get ปะ
อ่ะกูเข้าใจเพื่อนแต่ว่า
เกิดกับ
แต่อันนี้มันเจาะจงแล้วมันเกินไปอ่ะ
เรื่องการตีตัดแต้มอ่ะอันนั้นมันก็คือขึ้นอยู่กับความหมั่นไส้แต่ว่าเรื่องพันธมิตรอ่ะอันเนี้ยต้องคุย แต่เรื่องการ
ไอ้ความหมั่นไส้เข้าใจก็มันก็ตีกันปกติเพื่อนมันก็เขาก็มาตัดกูเพื่อไม่ให้กูได้ไอ้ลูกข้างบนใช่ก็เล่นกันปกติเลย อันนั้นอ่ะใช่มาตัด แต่ทีนี้มันมีฮิโรชิเข้ามา
อ่า
ฮิโรชิเข้ามาตอนที่ไดมอนด์เฮดจะหมดแล้วอยู่แล้วโอเค คิดว่าเล่นกันปกติ แต่มันไม่ใช่เว้ยมันเข้ามาปุ๊บ
ไอ้เหี้ยฮิโร
แล้วที่
ไอ้เหี้ยมันเอาแรงเรา
ไม่เอาเลยเราไอ้สัตว์
เออก็นั่นแหละอ่ะลองดูเอาความจริง
ฮิโรชิเอาแลนพวกผมไปแล้ว
ตอนจริงมันเนี่ยถ้ากูได้รูปเมื่อกี้เพิ่มกูซื้อได้ด้วยแลนด์เมื่อกี้
ตอนแรกเราออกไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่กิต
กูต้องมาโดนตลอดเลยเฮีย
สเต็ปโหดยัง
เสียดายเสียมันแลนเมื่อกี้ที่มันซื้อแลนเราเลย
ไม่ถ้าเราได้รูปเมื่อกี้17 ล้านเราซื้อได้เลยปะ
เนี่ยเสีย
ขาดประมาณนิดเดียวนิดนึงไม่ยังไงก็ฮิโรชิไม่ได้ถูกป่ะล่ะพี่ถ้าเราได้
แต่ผมได้ยิน
มันไม่ได้มันไม่ได้อยู่แล้วถ้ามัน
ยังไงมันก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้มันถ้ามันแพ้อะ
แต่ผมได้ยินนะตอนที่ว่าฮิโรชิมันงัดแล้วเสร็จแล้วก็เดมอนเฮดบอกว่าสวยหลายคนเลยนะ
ไอ้คำว่าสวยอะกูไม่ได้อะไรกู
ไม่หมายถึงว่า
เจาะจง
มันงัดเสร็จแล้วพี่งัดเสร็จแล้ว
มันสื่อเลย
เออ
แล้วก็เดมอนเฮดพูดว่าสวยสวยสวย
เออดีใจด้วยกันนะ
ใช่ใช่แบบว่า feel เหมือนดีใจแทนอะ
ซึ่งกูก็ต้องเรียกมาคุยกัน
มันคุยกันมาแล้วเว้ยเหี้ย
หมายถึงว่า
มันจะเอาแลนเรา
หลังจบกูก็ต้องคุยกัน เพราะว่าถ้ามันเคลียร์ตอนเนี้ยมัน delay เว้ย
อืมงั้น
ถ้างั้นมันก็ไม่
พี่ต๊อดเพราะแลนอยู่ได้15 วันไม่ใช่บ้านไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรมันซื้อไปแล้ว
ไม่แต่มัน
เดินหน้า
กูแค่ fail ไง
ต่อเลยก็ได้ครับ
เข้าใจ
ถ้าพันธมิตรจริงๆ
เราก็ fail
อะมันก็แค่เล่นแล้วก็ถ้าซื้อ land
แล้วเขาโดนอะไรอ่ะแล้วเขาโดนอะไรอ่ะ
ก็แค่ก็เปลี่ยน land มันมีทางเดียวเลย
เดี๋ยวหลังพิจารณาหลัง
ไม่แล้วไม่แล้วอย่างนี้มันแล้วเขาจะโดนอะไรอ่ะ
ก็คือเปลี่ยน land ถ้า
ต่อครับอันเนี้ย
ถ้าสิ่งที่ถ้า land ที่มึงจะเอาแล้วถ้าพันธมิตรจริงมึงซื้อ land สมมติว่ามึงซื้อ land นี้ แล้วถ้าตรวจสอบมาว่าพันธมิตรจริง ก็แค่สลับ land กันจบเลย
ใช่ครับใช่
มันมีทางเดียวณตอนนี้ที่ทางออกที่จะต่อได้ และทุกคนไม่
ได้ครับได้
ไม่มีปัญหาอะไร
ได้ครับได้
มันเป็นแค่
ตอนนี้เรา
แค่ทางเดียว
โฟกัส
ปะ
นี้ดีกว่าพี่เรา
ต่อครับ
ครับ
ที่กิจจะสื่ออะยังไงเขาก็เอาแบบ
ไม่เป็นไร
เอาแบบเหลี่ยมไหม
เราโฟกัสอันนี้
เอาแบบ
กู fail เฉยกูสงสารน้องๆไอ้เหี้ย
เพราะว่าเขาถ้าเกิดตอนบอกว่าเขาไม่ตีกันใช่ไหมแต่สุดท้ายคือ มันมีจังหวะที่เขามีคลิปแย้งตีกันอยู่แล้ว เพราะว่ากีตอนที่ฮิโรชิงานด้านมีที่แต่มันเทก็มาเตะ
อ่ะเข้าใจไม่
คือที่พี่กิจจะสื่อคือมันมีช่องโหว่ครับพี่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่ว่าไอในภาพที่ผมเห็นนะคือมันเห็นหมดเลยไงว่าการเล่นมันไม่มีแบบนี้มาก่อน
เข้าใจพี่แต่เราต้องเก็บไว้ของพวกนี้ผมต้องเก็บไว้
ใช่มันต้อง มันก็ต้องพูดอ่ะ
เข้าใจครับมันว่าแต่คือ
เรามานั่งแบบมายอมเสียเปรียบแบบนี้มันไม่ได้อะ
จริงพี่จริง
ไอเลน
ต้องสงสารน้องๆมันเว้ยไอ้ที่มันเล่นเต็มที่อ่ะเข้าใจเราเล่นกับคำว่าตัดแต้มอ่ะคือมันต้องฆ่าหมดทุกคนด้วย ไดมอนด์เฮดมันก็ต้อง ฆ่าเราเสร็จใช่ป่ะหรือฮิโรชิต้องมาฆ่าเราให้หมดเนี่ย
มันต้องตัดแบบไม่ให้เราได้แล้วก็พวกมันก็ต้อง
เมื่อกี้มันรีกลับมาหมดเลยมึงเห็นไหมมันรีกลับมาหมดเลยนะ
แต่สิ่ง
ไดมอนด์เฮดอ่ะแล้วก็ปล่อยให้เขางัด
อยู่ไดมอนด์เฮดไม่ถีบไม่อะไรเลยไงประเด็นคือมันเดินผ่าน
คือที่ผมเซ็งที่สุดคือรีกลับมาหมดอ่ะฝั่งไดมอนด์เฮดรีกลับมาหมดแต่ไม่มีใครแบบ ไปเล่นตรงกลางตู้อ่ะ
มันก็ fail เหมือนกันหมดพี่แก๊งเราอ่ะ
มันรู้ไอ้นี่มันรู้กันมันรู้กัน
ไม่เป็นไรพี่เรา
แต่แบบผมอยากพูดนะแบบถ้าเรื่องเล่นแบบนี้ถ้าเราโดนในประเทศทำแบบนี้ก็คือ ถ้าเราโดนรู้ว่าโดนเยอะหรือว่าแก๊งมาเยอะผมว่าโยกลูกได้ปะที่คนเป็นสเกลอ่ะ
ไม่ฟังตอนนี้ไดมอนด์เฮดกับฮิโรชิไปแล้ว
มันไปแล้ว
โฟกัสแค่ของมึงไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นแล้วก็
ไม่ผมนึกว่ายังไม่ไปไม่ได้ดู
ตอนนี้คือโฟกัสเล่นเอา land ก่อนตอนนี้ มี land ฮังเล
ผมสงสารน้องๆ
ไปดูมา land น้ำเงินกัน
มันไม่มีใครทำกันมันทุเรศไอ้เหี้ย กูสมมติว่ากูครบแล้วเนี่ยกูอยากไปตัดแต้มฮิโรชิ กูก็ฆ่าทั้งแม่งมันทั้งหมดอะแก๊งปิดฮิโรชิก่อนแล้วก็ฆ่าอีกแก๊งหนึ่งเงินทองก็อยู่กู
หน่วง
แต่ไม่ใช่แบบอย่างนั้นเลย
ส้มเหรอ
แลน้ำเงินก็ได้
แลน้ำเงินเลยจบ
แลน้ำเงินแรงกลางกินังอ่ะ
ไม่แลน้ำเงินก็แรงกลางยังว่างอยู่
ไม่แลน้ำเงิน
สเต็ปโหดอ่ะใช่ป่ะตอนนี้
แรงกลางก็ได้เอามาฟังกูเอากระลากลางจบ
กลาง60 160 160อีก50 ล้าน
ได้พี่
สู้ไหม
ล้านประมาณ2-3 เศษที่มา
โฟกัสเล่นก่อนเนาะตอนนี้เอาง่ายตอนนี้คือมึงคุมลูกของพวกมึงได้แล้วเว้ยคือแก๊งสองแก๊งนั้นเขาไปแล้วอ่ะมึงโฟกัสเล่นก่อน
ไม่เป็นไรถ้าสมมติเราไม่ถูกใจแล้วเขาเช็คว่ามัน
มันก็ต้องเปลี่ยน
เราก็ไปเปลี่ยนกับมันอีกที
ใช่ใช่
อันนั้นค่อยว่ากัน
ว่ากันเล่นตรงนี้เอาเลยเอาไม่มีไหนถูกใจไม่ต้องไปงองแงแลกเปลี่ยนหรอกเล่นเอาแม่งก่อนไปก่อนเลย
เล่นแล้วเล่นตรงนี้ก่อนสุดท้ายเราไปอยู่แลนไหนคนก็มาหาเว้ย
ไปดิไม่มีไม่เกิด ดูเตรียมดูนะเตรียมดูนะว่าเกิดไหม
คนเขาจะบอกว่ามันใกล้เกินไป
เจ้าสาระนะ
นี่เหรอเขาว่าตัดแต้มกูสมมติกูอยากให้แก๊งไหนอยากได้เนี่ย กูจะซื้อได้แล้วอ่ะกูแค่แบบว่าไปตัดแต้มโดยการที่แบบว่าให้
ลูกอื่นบัตรแต่ผมตรงนี้จะเอาให้
แบบ ไปตีปุ๊บแล้วก็ฝั่งนั้นเสร็จออกแล้วให้อีกแก๊งหนึ่งงัดเหรอ
กินไปลูกเหมืองนะเพราะลูกเหมือง
เฮียมันไม่ใช่มึง
มีโนมันนี่แล้วก็อะไรไม่รู้อะ
มึงไม่ใช่ตัดแต้มอ่ะนั่นมันมองได้อ่ะมันมองเป็นพันธมิตรอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่ลูกซอยซ่าตลอดเลย
แล้วไอ้คนที่มันมาเล่นมันจะรู้สึกไงวะไอ้เหี้ย ไม่ผมไม่ได้ร้องผมสงสารน้อง
ๆโฟกัสเล่นก่อนน้อง
ที่เอะใจอ่ะไอ้แค่แม่งคือมันรีกลับมาแล้วไดมอนเฮดมันรีกลับมาแบบเยอะมาก แล้วเราเหลือ9 คนอ่ะฮิโรชิไปนั่งงัดเป็นโคตรนานไม่เอา
ครึ่งนะ
มานั่งปิดพวกเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมัน
ใครหายไปไหนคนหนึ่งอะเพื่อนแคนปะ
ผมว่ามันไม่แฟร์นิดนึง เข้าใจอ่ะอาจจะมีหมั่นไส้กัน เพราะว่า อ่ะมึงหมั่นไส้กูใช่ไหมฮิโรชิมึงก็ปล่อยให้มันเล่นกับกูเสร็จสิถูกไหมเล่นกับไดมอนได้เล่นกับอะไรอ่ะไอ้นี่เสร็จก่อนก็ได้ มึงค่อยมาเล่นแบบ มันเหลือแค่3 คนอ่ะ มันรู้กัน ไม่ผมเซ็งที่ว่ามีอะไรก็ SMD โดนตลอดเลย โดนตลอดเลย ทุเรศครับเล่นอย่างนี้ทุเรศ